สวัสดีครับ ตามที่ผมเคยได้นำเสนอข้อมูลของเหรียญกระสาบเนื้อทองแดง ในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่เป็นพิมพ์ตาจปรช่อชัยพฤกษ์ชนิดราคา อัฐ ปี 1244 ที่เป็นแบบเลข 4 หางสั้น กับเลข 4 หางยาวกันไปแล้วนั้น ซึ่งเมื่อได้เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม จากหนังสือเหรียญกระสาบไทย โดยนายแพทย์ชัยยศ พงษ์จารุสถิต ก็ได้พบว่ามีเหรียญอัฐ ปี 1244 ที่ระบุไว้ในหน้าที่ 23 ที่มีความแตกต่างออกไปอีกหนึ่งพิมพ์ คือพิมพ์เลข 4 ชิด และพิมพ์เลข 4 ห่างนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะได้นำข้อมูล มาให้ได้รับชมกันนะครับ โดยเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญแบบพิมพ์เลข 4 ชิดนะครับ ซึ่งที่ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นรูปตาจปรที่เป็นพิมพ์แบบปกติทั่วๆไปนะครับ ด้านขอบเหรียญก็จะเป็นแบบขอบเรียบทรงกระบอก ตลอดรอบขอบเหรียญนะครับ ที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ช่อชัยพฤกษ์ที่ตรงกลางนะครับ ก็จะพิมพ์บอกชนิดราคา อัฐ 8 อันเฟื้อง และมีเลขปีเป็น 1244 โดยถ้าดูตรงเลข 4 ทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็จะเห็นว่ามีระยะห่างของช่องไฟนะครับ ของตัวเลข 4 ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ จะดูไม่ห่างกันมากนักนะครับ ที่ปลายหางของเลข 4 ตัวแรกนะครับ ก็เกือบจะอยู่ชิดติดกับหลังของเลข4ตัวสุดท้ายเลยนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบพิมพ์เลข4ห่างนะครับ โดยที่ด้านหน้าเหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปตาจปร ที่เป็นแบบพิมพ์ปกติทั่วๆไปนะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นแบบขอบเรียบทรงกระบอก ตลอดรอบขอบเหรียญเลยนะครับ ที่ด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ของช่อชัยพฤกษ์ โดยมีชนิดของราคา พิมพ์ไว้เป็น อัฐ8อันเฟื้อง และเลขปี 1244 โดยที่ถ้าสังเกตตรงเลข4ทั้ง2ตัวนะครับ ก็จะเห็นว่า มีระยะห่าง ระหว่างกันอยู่มากกว่าปกตินะครับ สังเกตตรงปลายหางของเลข4ตัวแรกนะครับ ก็จะมีระยะห่าง จากหลังของเลข4ตัวสุดท้าย อยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็ดูแล้วมีระยะห่าง มากกว่าแบบเลข4ชิด ประมาณ 2-3 เท่าตัวเลยนะครับ ซึ่งระยะห่างนี้ก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ลองนำเหรียญมาวางเทียบกันดูนะครับ เหรียญด้านซ้ายมือเรานะครับ ก็จะเป็นแบบ เลข4ชิดนะครับ ส่วนเหรียญทางด้านขวามือเรานะครับ ก็จะเป็นแบบเลข4ห่างนะครับ ซึ่งก็จะเห็นความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยที่ เราจะพบเจอ เหรียญในแบบพิมพ์เลข4ชิด ได้ค่อนข้างบ่อยกว่าพิมพ์เลข4ห่างนะครับ จึงทำให้พิมพ์เลข4ห่างนี้นะครับ มีราคาที่สูงกว่าเลข4ชิดอยู่ เป็นเท่าตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ราคาซื้อขายนะครับที่เห็นมีวางขายอยู่ ตามเว็บไซต์ออนไลน์นะครับ สำหรับผู้ขายที่ รู้ว่าเป็นเหรียญแบบพิมพ์เลข4ห่างนะครับ ก็จะตั้งราคาไว้อยู่ที่ประมาณ เหรียญละ 500 ถึง 600 บาทนะครับ โดยที่เหรียญนั้นนะครับ ก็จะมีสภาพ ผ่านการใช้งานมาแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนราคาเหรียญแบบพิมพ์เลข4ชิดนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ยังมีสภาพที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ก็จะเห็นซื้อขายกันอยู่ในช่วงประมาณ 200 ถึง 300 บาทนะครับ หวังว่า เมื่อได้รับชมคลิปนี้กันแล้วนะครับ จะเป็นข้อมูล และแนวทาง สำหรับ ผู้ที่สนใจ สะสมเหรียญกระสาบ กันได้บ้างนะครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ